เนี่ยการรู้พื้นฐานไม่ได้ทำให้คุณรวย แต่มันทำให้คุณไม่เจ๊ง พื้นฐานเนี่ยไม่ได้ทำให้เรารวย ถ้าเราไปซื้อหุ้นพื้นฐานดีในราคาแพง แม้คุณจะซื้อหุ้นพื้นฐานดีในราคาแพงอ่ะมันก็มีโอกาสเท่าทุน ถ้าพื้นฐานนั้นมันดีจริง มันก็จะขึ้นไปสูงกว่าที่เราติดอยู่ ถ้าเรารู้ว่าหุ้นตัวนั้นมันมีพื้นฐาน แต่หุ้นที่ไม่มีพื้นฐานมันแปลว่าคุณอาจจะล้มละลายหมดตัวไปเลย สิ้นเดือนนี้มันจะเรียนหุ้นพื้นฐานขนาดใหญ่ วิธีวิเคราะห์หุ้นพื้นฐานขนาดใหญ่
อืม
หลังจากนั้นมันก็จะเป็นเรียนเรื่องของหุ้น X หุ้น X ก็คือหุ้นที่ไม่มีพื้นฐานเลย แล้วก็อีกวิชาหนึ่งก็จะเรียนหุ้นพื้นฐานขนาดเล็ก มันดียังไงมันมีจุดอ่อนยังไง มันจะมาตอนไหนอะไรยังไงเนี่ยมันเป็นหุ้นพื้นฐานขนาดเล็ก
อืม
มันมีความเสี่ยงยังไงมันต่างกับหุ้นพื้นฐานขนาดใหญ่ยังไง คุณก็จะรู้จักหุ้นในเมืองไทยทั้งหมด อ๋อหุ้นในประเทศจีนในประเทศอเมริกาในยุโรปเนี่ยเขาต่างกับหุ้นประเทศไทยยังไง คุณก็จะโลกกว้างขึ้นว่าอ๋อมันต่างกันแม้กระทั่งความคิดของคนที่เล่น
อืม อืม
มันต่างแม้กระทั่งความเสี่ยงของการที่เขาไปเล่น มันแปลว่าโง่ๆไม่รู้เลยก็ซื้อ Microsoft ไปที่ราคาสูงสุดเดี๋ยวก็ทำ all time high ถ้าคุณไม่ตกใจขายตอนลงไปซื้อตอนขึ้น ถ้าคุณทำแบบนี้ไม่ว่าคุณอยู่ในตลาดไหนหุ้นดีหรือไม่ดี เวลาลงขายเวลาขึ้นซื้อเดี๋ยวตังก็หมดไปเรื่อยๆวันละเปอร์เซ็นต์สองเปอร์เซ็นต์สองสามเปอร์เซ็นต์เพราะคุณเล่นบนความกลัวไม่มีความรู้ พี่บอกเลยพื้นฐานเนี่ยการรู้พื้นฐานไม่ได้ทำให้คุณรวย แต่มันทำให้คุณไม่เจ๊งทำให้คุณไม่หมดตัวพอเข้าใจไหม
กระจ่างเลยค่ะ
ประเทศไทยเนี่ยนะมีบริษัทใหญ่ๆหลายบริษัทที่มีเงินเยอะ แต่ทำไมไม่เหมือนบริษัทในอเมริกาที่เป็นบริษัทใหญ่ทำไม Microsoft มันโตมาได้ มันสร้างบริษัทใหม่เหรอเปล่า มันไปซื้อบริษัทที่เขาเป็นสตาร์ทอัพแล้วสำเร็จแล้วมาเป็นลูก
ก็ยิ่งเพิ่ม power ยิ่งเพิ่มตัว
มันก็จะเพิ่มพลังของมันไปแต่ถามว่าประเทศไทยอ่ะมันมีบริษัทเล็กๆ
ตัวเร่ง เออ
คือคืออเมริกาเขาบอกว่าเขาบอกว่า เอส เอ็ม อี ของคุณเนี่ยนะ คุณเป็นบริษัทเล็ก คุณมีมันสมอง แต่คุณไม่มีเงิน เพราะฉะนั้นคุณก็จะต้องไปสารภาพผิดกับ วี ซี ก่อน ให้ วี ซี เนี่ยเขาปั้นคุณมาได้ระดับหนึ่งก่อน วี ซี จะปั้นคุณมาก่อน ถ้าคุณประสบความสำเร็จและคุณเข้าตลาดหุ้นได้ เดี๋ยวบริษัทใหญ่เนี่ยเขาจะเข้ามาดู แล้วเขาจะมา take คุณ หรือคุณไม่เข้าตลาดเขาก็จะไปซื้อคุณตอนคุณเป็นสตาร์ทอัพแล้วก็เข้ามาเป็นลูกของเขา